สวัสดีครับพบกับผม D3X นะครับ แล้วก็น้องแครี่ The Amethyst แล้วก็พี่ใหญ่บิ๊กบิ๊กนะครับผมในเกม Portal Knight นะครับ เนี่ย
เฮีย
สวัสดีครับ
ไฮไฮมินาซัง
นะ มันต้องเข้า step นะฮะ โอเค นะครับ วันนี้เราก็จะทำอะไร เราก็ tutorial ไปประมาณ สอง อี พี แล้วนะครับ เดี๋ยว สองสาม อี พี นะครับ เดี๋ยวเราก็วันนี้เราจะพยายาม craft ของแล้วกันนะครับ เราเก็บของมาจาก map นั้นนู่นนี้นะครับ ไปพี่ใหญ่ลอง craft กันดีกว่า เฮ้ยพี่ใหญ่ อันนี้ไอ้มีเสื้อแล้ว โอ้โห
นี่
โอ้โห
ใส่กัน
นะครับก็
สวยร้อนนะครับ
พี่ใหญ่บิ๊กบิ๊กของเรานะครับ ก็รับบทเป็นนักธนูนะครับ นะ
ใช่นักธนูนะไม่ใช่ไม่ใช่วูล์ฟเวอรีน
<laughs> ขมังธนูนะครับ ตาสีฟ้าด้วยเนี่ย ส่วนน้องแครี่ดิแอมเมทิสของเรานะครับ รับบทเป็นเอลซ่า เออ
ใช่แล้วครับ
<laughs> ดูจากผม ดูจากผม อุ้ยไม่ใช่ละ นะครับเขาก็
ใช่ดีผมนี่ได้นะแต่ดั้งไม่ได้
เนี่ย เขาใช้ เขาเป็นนักเวทนะครับ นี่ โอเค ปะ ตอนนี้นะครับ นะครับ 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 ในตัวเราก็จะมี อ่า มี copper ore นะครับ ซึ่ง เราก็ได้มาจากการไปขุดที่เมืองอื่นมานะฮะ ตอนนี้เราก็จะทำการสร้าง อ่า ไม่ใช่ทำการสร้างสิหลอมนะครับ เราจะต้องหลอมก่อนนะฮะ หลอมเป็น copper bar นะครับ โอเค ลองหลอมมาหนึ่งชิ้น ระหว่างที่รอนะครับ เราก็จะ ทำอย่างอื่น อย่างเช่น ตอนนี้บ้านเราไม่มีประตูนะฮะ ก็จะทำประตูก่อน ประตูต้องใช้อะไร copper bar สอง ก็สิ่งที่เราจะทำอีกอันหนึ่งก็คือ chest นะครับ ช่อง เป็นช่องเก็บของ ก็เผื่อไว้แชร์ของกันนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายที่จะทำก็คือ อ่า มันเหมือนเป็น ตู้อ่านหนังสือนะครับ เอาไว้ craft magic item ซึ่งอาจจะเป็น magic item ที่ให้นักเวทใช้ซะส่วนใหญ่เนี่ย อ้าว ช่องเต็ม ซิปหายแล้วครับ ซิปหายแล้ว เอ่อ ทิ้งแม่งเลย ปึ๊บ นะครับ ได้มาแล้ว โอเค เราก็จะทำการวาง เอ่อมันก็กด คิว หมุนของได้เนี่ย
ข้าว
โอเคผมวางไว้สักมุมของบ้านแล้วกันเอาไว้ตรงนี้ ปักแน่ ที่ขวาปุ๊บเราก็เก็บของได้นะครับ แล้วมันเก็บยังไงวะเนี่ย อ๋อโยนได้เลย เฮ้ยเข้าท่าครับเข้าท่า แค่พี่มีอะไรจะให้แคร์ด้วยแหละ
อะไรเหรอครับ
โอ้โหดูทำเสียงอะไรล่ะครับ มาเอาในมาเอาในกล่องนะครับของอยู่ในกล่องนะครับผม
ครับผม
มันมีขวดยาฮิว ในขวดขวดยาไอเนี้ยเพิ่มอะไรวะ
มานา
ใช่ใช่มานา คิดตั้งนานนะครับกว่าจะคิดออก
ที่ water ป่ะ
อ่ะฮะ
ใช่ไหม มันคือ water เฉยๆเลยใช่ไหม
อ่ามันไม่ใช่ขวด water นี่เราต้องมา craft เป็นขวด mana อีกทีหนึ่งโดยที่เราก็
อ่าแล้ว water นี่เอาไว้ทำอะไร
ก็ขวดอันนั้นก็เป็นส่วนผสมในการทำขวดยา อ่าทำน้ำยา mana นั่นเอง นะครับท่านผู้ชมครับก็จะมีขวดน้ำอยู่เนี่ยที่เราได้มาจากการฆ่าสลาม ไอตัวสลามนั่นเอง
อ่าหรือโพลิง
อืมเป็นโพลิงนะครับ <laughs> นั่นแหละเออนั่นแหละ นี่ฮะ โอเคแล้วเราก็จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะทำ ประตูนะครับ โอเคประตู เพราะว่าตอนนี้บ้านเราไม่มีประตูเนี่ย นี่โดยที่มันใช้ copper bar กับ reinforced wood ซึ่งเราก็มีเยอะแยะนะฮะ โอเค ได้มาแล้ว เอาด้านไหนดีวะ เอาด้านนี้แหละดีละ ปะ เสร็จแล้วนะครับ ด้านบน
เออมีมีข้อสงสัยอย่างหนึ่งว่ะไอ้
ยังไงอะพี่
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่พวก เขาเรียกอะไรอะเอ่อ พวกของที่เป็นต้นไม้อะมันจะเวลาตีหนึ่งอันมันก็จะได้มามันจะ drop มาหนึ่งหนึ่งอันหนึ่งเม็ดเมล็ดมันจะ drop มาหนึ่งเสมออะไรเงี้ย
ใช่
ที่ตีอ่ะอย่างนี้มันก็ขยายขนาดไม่ได้เลยดิอ๋อมีบางต้นมันเป็นสองเว้ยถ้าฟุกจริง
ใช่บางต้นต้องดูที่ต้นที่แบบว่ามันใหญ่จริงๆอ่ะ โตเต็มที่อ่ะนั้นอ่ะ ได้
ๆจะดูยัง
อ่า ทีนี้คือเรา เอ่อ
สงสัยต้อง ต้องถอนไปปลูกแถวบ้านวะโอเค
ใช่ มันมีอัปเกรดเป็น Workbench เป็นสองด้วยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย หมายความว่าเราอาจจะได้คราฟของที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้เช่นกัน เดี๋ยวผมก็จะโค่นต้นไม้เนี่ย ปึ๊บ เพราะตอนนี้เราขาดไม้อยู่ Wood log wood log ทีนี้เราก็ทำการอัปเกรดนะครับผม โดยที่ใช้มา wood log ทั้งหมด แปด ชิ้น แล้วก็ copper ore นะครับ แค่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  ฟิง อื้อหือ
อะไรวะเนี่ยพื้นสั่น
ใช่ อัปเกรดไง โอ้ มี workbench สามอีก แต่ต้องใช้เป็นเหล็กนะครับ ซึ่ง แน่นอนว่าเรายัง ไปไม่ถึงขนาดนั้น เฮ้ย ทำไมไม่มีอาวุธดีๆเลยวะ โอ้ แต่ธนูยิงแรงสุด ธนู damage แรงที่สุด
จริงเหรอเออทำมาเลย
ก็ โอ้โห ไม่บวกอะไรเลยเนี่ย เอาแล้วทำ workbench มาแล้วมันมีอะไรเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรวะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย Copper Plate งง แล้วทำมาทำไมเนี่ย งงฮะ อ๋อ เราต้องทำทางตีเหล็กด้วย Anvil นะครับ น่าจะทำดาบหรืออย่างอื่นได้ด้วย เดี๋ยวลองดูนะครับ Anvil โอ้โห มันใหญ่มาก ไว้ตรงไหนดีวะเนี่ย บ้านแม่งก็เล็กๆ ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง อ๋อ อุ้ย ดีเลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถทำเป็น Copper Pickaxe ได้ หรือว่า Mining Cloud โอ้โห Electro Quartz ทำมาจากอะไรวะเนี่ย อ๋อ ต้องทำ Quartz โอเค นี่ก็ใช้ไม้กับ Copper Bar นะครับ Lumberjack เฮ้ย พี่ใหญ่มีอุปกรณ์ดีๆเยอะแยะเลยว่ะ เฮ้ย มีขุดเหมืองด้วยอ่ะ
คุณมืออีกแล้ว
ขุดเหมือง เรื่องขุดเหมืองนี่แค่ถนัดนะ
<chuckles>
ต้องวงเล็บวงเล็บนิดนึงครับ
แค่จัดการ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันเนี่ย ใช่ไหมแคร์
ใช่ครับ
<laughs>
โหมีดอกเห็ดตึมเลยว่ะเอาไปปลูกอยู่อะ จะเก็บไว้ทำไมมันไม่ไปปลูก
โอ้โห
สกอร์ฮิล ข้าว ทำไมไม่ไปปลูก
Copper Reinforcement
ไปทำฟาร์ม ไปทำนาก่อน
อืม แต่ละอย่างเด็ดๆทั้งนั้น พี่ใหญ่ อยากได้ธนูขั้นเทพเปล่า เดี๋ยวทำให้
มาเด
แต่ต้องอัพ Workbench เป็นขั้นที่สองก่อน อ่า ต้องหลอมเหล็ก ต้องหลอม copper ก่อนนะครับ เราจะทำมาจำนวนสัก สามสี่แท่งด้วยกัน พี่ใหญ่ลองดูนี่ดิ แท่งตีเหล็กอะพี่ใหญ่ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปหาไม้เพิ่มเนี่ย เพราะว่า รู้สึกว่าต้อง ต้องใช้เยอะมากเลยนะครับ ดึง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  กลางคืนพยายามอย่า
เฮ้ยมัน
กลางคืนพยายามอย่าเพ่นพ่าน เพราะว่ามันจะมี
ดันเจียนนี่หว่า
ใช่ มันเคลียร์แล้ว เคลียร์แล้ว มันถึงจะปลดล็อกไปด่านต่อไปได้
เฮ้ยเฮ้ยศัตรู
ใช่
What
เย่ดี เราก็อยู่บ้านนะครับ แล้วให้คนอื่นเขา อย่าให้พี่ใหญ่ไปตีเอานะครับ แล้วเราก็จะได้เลเวลฟรีๆนะ ไม่ต้องทำอะไรเนี่ย ดีจริงๆ อีอี
นรก
<laughs> โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสร้าง เอ่อ เฮ้ย มันมี wood brick มาแล้วนี่หว่า เฮ้ย มีลินินด้วย ต้องใช้ palm leaf ต้องไปเก็บต้น ต้นพลัม ต้นปาล์ม คือเรา เราสามารถไปหาต้นปาล์มมาจาก map อื่นนะครับ เอาเมล็ดมาปลูกได้นะครับ เราก็จะได้ชุดที่ดีขึ้นนะครับ โอเค เท่าที่ผมสังเกตเนี่ย มันจะมีของเพิ่มขึ้นมาก็คือ อ่า โอ้โห ชุดแหลมๆทั้งนั้น แต่ว่าต้องใช้ กระดูกด้วย อ๋อ Beastmaster นะครับ มี Nightcap มี Ranger อุ้ย Ranger armor มันเท่ว่ะพี่ใหญ่ เท่มากอะ
มาดิ ทำอะไรเดี๋ยวใส่ให้ดูว่าเท่จริงหรือเปล่า
เฮ้ย
แต่มันต้องใช้กระดูกว่ะ มันหายากอะ ต้องไปช่วยกัน ต้องไปช่วยกันล่าพี่ใหญ่
ได้เดี๋ยวว่ากัน
ต้องไปลงดันเยอะๆอ่ะ อืม
นะเกมแนวนี้มันก็ต้องลงดันอยู่แล้วอะ
ใช่
เฮ้ย หมดกันเอลซ่า
นะ ถ้าใส่หมวกแล้วมันไม่เป็นเอลซ่าเลยอ่ะ
<laughs> เอาหน้านิดหน่อยโถ โอเค เราจะสร้างเป็น เอ่อ แอตตา แอตตา อัลตา แอตตา กูอ่านไปได้ไงวะ
นะ
เออ อัลตา อะไรวะเนี่ย นะครับ ท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับ ว่าเกมนี้มันค่อนข้างจะรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำการสร้าง มันคือโต๊ะเรียนหนังสือนั่นเอง
ต้นไม้นี่มันยังถือว่าเล็กอยู่ปะ
ป้าบ เดี๋ยวนะ มันสร้างติดไม่ได้วะ เออ ช่างมันเถอะ ติดคบเพลิงนะฮะ โอเค เราสามารถสร้างเป็นพวก healing มี lightning sap อะไรสักอย่างนะครับ ควอต อะไรวะ electro quartz อุ้ย ทำไมมันใช้ของอะไรแปลกๆนั่นเลยวะ แล้วจะไปเอามาจากไหนวะเนี่ย คือของแปลกๆเยอะจริงๆนะครับ เกมนี้ <laughs> ก็ยังคงงงอยู่นะครับ โอเค มันใช้ Lorwadian Emblem ใช้ iron ด้วย แค่เอ้ย มีชุดไฮวิทรงวิสาดด้วยแค่โคตรเท่เลยอ่ะ
โอ้จริงเหรอในในใน
ใช่
เอาดับ
ในในใน
แต่ว่าต้องไปหาของแบบอย่างโหดเลยนะ มา
เฮ้ยตาย ตายแล้วเสียอะไรอ่ะ
Copper Axe Copper Staff อ๋อ ยิ่งเราสร้างของเยอะ ยิ่งเราอัปเกรดของเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่ง เหมือนกับยังไง มันยิ่งปลดล็อกของมามากขึ้น แนวท่านผู้ชม โอเค มันมีเคียวด้วย บวกเจ็ด melee damage อ๋อ
ช่วยอะไรอ่ะ อ๋อเคียวนี่ไม่ได้ช่วยอะไร
ไม่ไหววะพี่ใหญ่ของมันเยอะวะ ใช้ทีนึงอะ
ก็ค่อยๆทำไป
ไม่มันต้องไปหาของข้างนอกอะ แมปอื่นอะ
ก็หาอยู่เนี่ย รอมันสุกงอมจริงๆแล้วค่อยจัดการ
เลนรีไฟเวอร์เดียนเอมเบลดมันทำยังไงวะรีไฟ อ๋อต้องใช้รอเวอร์เดียนเข้าใจละ แต่มีแต่รออิเล็กโทรว่ะ เศร้าไปแค่เอ้ย
ฮะอะไรนะครับ
ที่ไม่มีเวอร์เดียนที่มีแต่อิเล็กโทรว่ะ
อ๋อ
อิเล็กโทรแฟนตาซีไม่ใช่ละ
นะ
โอ้แสดงว่าอาวุธกับอะไรพวกนี้ต้องทำตลอดนะเนี่ย
ใช่
เพราะมันพังได้
ถั่วต้มนะครับ เอ
ถ้ากระจก่หักมีตายไหมครับ
อไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ทำตลอดมันมีไอ้นี่อยู่พี่ใหญ่มันมีวิธีทำอยู่
ทำไมอ่ะ
มันจะมี item อยู่อันหนึ่งอะที่ชื่อว่า เดี๋ยวนะ Vendor Emblem เว้ย
เย็นใจเย็น แค่เราสามารถตีไอเนี่ยเล็งตีของเป็นชิ้นจุดๆได้ด้วยนะด้วยการกด control
นี้ผมก็ได้มาใน
ตอนมันเป็น เอาเฮ้ยแล้วมันมันตีกันตรงนี้วะ
เวอร์ของพี่ใหญ่เนี่ย แล้วผมก็ได้ของใหม่มาลอง ปัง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 
อะไรเป้งๆอ๋อ pickaxe นั่นเอง
ลองนี่ดีกว่า ลองนี่ดีกว่า โอ้โหย
โอ้โหมันมันตีแล้วง่ายอย่างนี้วะ นี่มันหินหรือเนย
<laughs> มันทุบไอ้แคร์ได้ป่ะเนี่ย
โอ้โหดูดิ
เฮ้ย ตีกันได้ด้วยเหรอ
ไม่ถามมันทุบได้ไหม ทุบได้ก็ดีไง
Baby Step Achievement
พี่ใหญ่นี่ดีกว่า
อะไรอ่ะ แล้วมันไปทำให้บ้างเลยเนี่ยโอ้โหอะไรวะ
มันหมดแล้วไง เดี๋ยวบอกว่าต้องไปขุดเพิ่ม
ขุดอะไรอะมันต้องใช้อะไรขนาด นั้นเลย
ไปเมืองที่สองเฮ้ยขวดขวดขวด
เออ
อะไรอ่ะ
อ้าฮ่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 าแกช้าไปแล้ว
ปวดเหรอ
กดอะไรอะครับ
ขวดยา
ยาอะไรเหรอ
เฮ้ยทำไมตอนกูเล่นโลกที่กูเล่นมันไม่ดีเหมือนโลกนี้วะ โลกนี้แม่งของเยอะสัตว์
โลกไหน อ้าว
โลกนี้เป็นโลกสวยไง
อ๋อด้วยมือเราอะนะ
ใช่
เฮ้ย
ฮะ
นี่อะไรกันวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมันขุดลงไปได้เรื่อยๆเลยว่ะ
เดี๋ยวตกโลกนะ บอกไว้ก่อนเลยมันมีโลกนะครับเอ้ย level up แล้ว
เฮ้ยไออัพอะ
ไม่รู้กูไม่รู้นะแต่กูไม่ได้ up นะ
มีการไม่แบ่งเบิก
ผมอัพผมอัพ
เลย อืมโอเคอัพ
คือ world นี้สังเกตนะครับว่า ผู้ชมก็ดูได้เลยว่า world นี้มีอะไรบ้างนะครับแร่ที่มีอะไรบ้างนะครับคือเรากดตัว M ดูนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ ลองคลิกที่ที่ world ได้นะครับแล้วก็จะมีโผล่เข้ามาว่ามันมี สัตว์ประหลาด monster อะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็มีต้นไม้อะไรบ้างและอันสุดท้ายก็คือ แร่นั่นเองก็จะมีแค่ stone block นะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ต้องคิดจะหาขุดอย่างอื่นนะครับมีแค่นี้นะฮะ
กดตัว M
โอ้โห เก๋าเลยครับ อุ๊ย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 เฮีย โหมึงตบแรงมากเลยนะ มา ไอ้มังกรไอ้มังกร
เออ
อ๋อมันก็ให้เปิดวาร์ปตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปอีกเมืองหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ๋อ ใช่แต่ว่าก็ยังไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังไม่สมบูรณ์
ฮะ
ยังไม่สมบูรณ์ไงก็คือถ้าอยากสมบูรณ์เนี่ยก็ต้อง ไปลง dungeon ก่อน
อาวุธจะพังแล้วว่า
ก็แค่แค่ตัดไม้แล้วสร้างไอ้นี่เองเลยดิ
Workbench อะ
ใช่ใช่
อ๋อ อ่าอ่าอาวุธผมมันใช้มัน
กด N
ต้องใช้อะไรนะ
กด N น่ะได้เหมือนกันหมด เลยแค่
Electro Burst
อืม
กด N แล้วก็
เนี่ย
sharp อ่ะ
เห็นบ้านหลังนี้ใช่ไหม
sharpen
แค่เข้ามาก่อนมันจะมี workbench ที่พังอยู่ให้เรามาซ่อม ให้เราก็คลิกขวาแล้วก็ใช้ไม้สี่พี่จะตัดไม้มาทำดิใครมีไม้ในตัวสี่บ้าง
มีมีครับมีครับ
เยะ
อ่าคลิกขวาแล้วก็กด
อัปเกรด
ใช
ที่จริงเลเวลเบื้องต้นนี่
่ อ่าทีนี้ก็ทำได้แล้ว
ใช้แค่นี้ก็พอนะถ้าพูดถึงอะ
อืมมันต้องใช้ดาบอยู่ดี
โอเคนะครับท่านผู้ชม เนื่องจาก world ของผมที่ผมเล่นไปนี่มัน lag นะฮะ <laughs> เน็ตกากต้องทำใจนะครับ
อุ้ยโดนโดนโดน ท่านไหนท่านไหนเอื้อ
อืมเราเป็นช่างโหดร้าย
ก็เราก็มาโดของที่ world ของพี่ใหญ่นะครับ เก็บไว้ให้เยอะๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ กลับไปครับที่ world เราเนี่ย <laughs>
เอาเวอร์มา อัจจะ
เฮ้ย ใครฆ่าตัวอะไรไม่เก็บไข่
ผมเองครับ
อ้าว
ตาย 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 โอเค พี่ใหญ่เราลงดันกันดีกว่า
เล็กๆมีไอ้นี่ปะ
ฮะ
มีอาวุธชิ้นใหม่ปะ
ไม่มีอ่ะ มันขาดไง
อุ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่ ทำไม เฮ้ยกระบองเหรอ
ใช่
เอาบ้าน
ลงดันก่อน ลงดันก่อน
เอาเดี๋ยวพังนะ
มามามาแค่มา พี่ใหญ่มา
ครับครับ เกมนี้นี่วิ่งไม่ได้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ อันนี้คือวิ่งอยู่แล้วครับ
อืม
เนี่ย เราจะลงไปด้านล่าง พี่ใหญ่เห็นตึกประภาคารสูงๆนะ ลงมาข้างล่างนะ ด้านล่างสุดอันนี้คือดัน
ไม่
ดันเลเวลหนึ่งนี่คือกากมาก อย่าเพิ่งเปิดนะแค่ รอพี่ใหญ่ก่อน
ครับ
ยูฮู
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วใช้อาวุธได้พังเลยแล้วกัน
ขอ คราฟก่อน
อะไรนะจ๊ะ
อ้าวครับ
ก็จะพังเหรอ
ใช่กระทาจะพัง
มัน drop ของมัน drop ของไม่ได้อ่ะ มัน drop ของได้นี่พี่ มัน drop ไม่ได้หรอ มีแต่ทิ้งอ่ะ นอกจากจะแบบว่าเราจะ เขาเรียกไง
ใส่กล่อง
สร้างใส่กล่องให้กันอ่ะ ได้อยู่
เฮ้ยเล็กธนูที่เห็นมันมันคราฟอะไรได้อีกไหม
ได้อีก แต่ว่าต้อง
แค่
ต้องไปที่ world กูอ่ะ ที่กูสร้างของไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ แค่แค่เมื่อกี้แค่ว่าเลยนะ
Skeleton
มันดูเลยนะ
ดูดูหน้าเลยนะ ดูน่ากลัวเหรอ
น่ากลัว
I'm scared
Yeah, I'm scared. She scared me.
อืม แล้วดูเขาใส่ผ้าคลุมผ้าคลุมนี่แบบ ฮอกวอตส์มาก
ใช่
โอเคพร้อม อยู่ไหนกันละ
ไหนนั่งท่องคาถามาสักอันดิแค่
Lumos Maxima อ่าแล้วก็มีประกายไฟส่องแสงน่ะใช่ด้วย
งอ
อะไรอะไรออปติมัส
ไม่ใช่ออปติมัสเว้ย
อ๋อลงไปตรงนั้นกันนะโอเค
มาพี่ใหญ่เร็ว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 
กระโดดลงไปได้ไหม
โดดลงมาเลย
แล้วเลือดไม่ลดเหรอ
เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก
อ้าว
อ้าวแล้วด้วยเหรอ
แค่ตายเอง
แสดงว่าเป็นแน่นอน
โอเค นะครับ
โอ้เรามีการด้าไปด้วยปลอดภัย
แล้วเราก็ ฆ่ามัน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 
โอ้โหไอคนอยู่หน้าแม่งเก็บก่อนตลอดอะ
ก็เพื่อการนี้แหละ
อ่าอาวุธเตรียม
จ ริง อะไรวะน่ะ ให้ทุบอีกดิข้างล่างมีอะไรไม่รู้อะ
ไม่แค่พื้นไอ้ธรรมดา
ยาก เออเออฟอสซิล นี่คือยาก
อ่า โอเคประตูนะครับ
อุ๊ย
นี่คืออะไรอะ โอ้
อ่ะ
ของเพียบ
แค่เนี้ย
แบบไม่เห็นได้อะไรเลยคงเพียบ
เออเพียบตรงไหนวะ
อ้าว ก็พี่ใหญ่ได้นี่
ไหน ได้ด้วยเหรอ
อ้าว ไม่รู้
อ๋ออะไรม่วงๆอะไรสักอย่าง
ใช่
ฮะอิเล็กอิเล็กโทรควอสป่ะครับ
อ่า electro quartz
ใช่เหรอ
เออควอสควอสอะไรแบบ
เออ แค่อะไรเนี่ย ขอบใจ
สเต
ที่วางแท่นให้พระราชาเดิน
ไอ้สัส
<laughs>
ต้องมวย
อ้าวเฮ้ย ก็วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไป world ใหม่กัน แต่ว่า ก็เป็น world เดิมนั่นแหละนะฮะ
ไปไหน
ที่ผมเคยไปมาแล้วนะครับ โอเค ก็วันนี้คลิปวันนี้ก็ลาเพียงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่า แร่อย่างอื่นนั้นสำคัญมากนะครับ สังเกตได้จากใน map นะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมดประมาณ สี่สิบสี่ world ได้ ทั้งเกมนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดไปได้แค่สาม world เท่านั้นเอง ก็ต้อง ยาวๆกันต่อไป ก็จะมีน่าจะ world ที่สิบนะครับ ก็จะเจอบอสอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น world ของบอสโดยเฉพาะเลย โอเคครับผม ก็ แต่ละ world ก็จะมีของที่แตกต่างกันด้วยนะครับ
แล้ววันนี้
แร่ต่างกันด้วย วันนี้พวกเราสามคนก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
じゃあねー。じゃあねー、皆さん。
ครับ